ว่าไงนะ What did you say?
ต้นให้มาม่าอันนั้น อันนั้นยืดตอน
อ๋อ ต้องให้หม่าม้าอนุญาตก่อน อนุญาตอะไรลูก
อนุญาตกินขนม
กินอนุญาตกินขนม แต่หนิงอันกินขนมเยอะแล้วอะวันเนี้ย ใช่ไหมอะ กินเยอะแล้วหรือเปล่าวันนี้ ฮะ Did you eat too much? นิ้วก็ดำอ่ะทำไมนิ้วดำ <laughs> หม่าม้าให้กินอีกนิดเดียวนะ
Yeah.
จริงหรือเปล่า นิดเดียวจริงหรือเปล่า
กิน โอ้
อะไร
เอ๊ะ
เอออะไร
นี่
หม่าม้า
กินอันนี้
กินอันนี้เหรอหม่าม้าอนุญาตหรือยัง
Yeah.
หม่าม้าอนุญาตแล้วเหรอ
Yeah. Mama, can I eat
<laughs> อะไรนะพูดดังๆ
Can I eat this one?
อ๋อโอเค you can โอเค อ่ะ
Can I tell Mama?
ค่ะ <laughs> ถือดีๆถือดีๆเดี๋ยวลูกเดี๋ยวแป๊บนึง
Yeah.
ขอบคุณค่ะงั้นไปล้างมือนะ